You have to scroll it up if you want to read it.
อืม
อ๋อคุณทอมพูดไทยชัดมากค่ะ
ผู้ผู้หันไปทางเขา
คุณทอมพูดไทยชัดมากค่ะ ใช่ค่ะ อยู่กี่ปีนะทอมสามสิบปีแล้วค่ะสามสิบ
สามสิบปี
ฮอด
สามสิบปี สวัสดีค่ะที่รัก สวัสดีค่ะพี่รัก สวัสดีค่ะคุณสุมารีคุณ
นั่นเห็นไหมเขาก็รู้จักพี่ด้วยเห็นไหม
เราอยู่ที่แม่กลอง
พจนาถ
ยี่สิบห้า ปี
ถ้าอายุน้องทีอ่ะน้องทีอายุยี่ห้า
ช่วงแรกช่วงนั้นน่ะไม่มีฝรั่งยกเว้นผมคนเดียว
แล้วมามาไทยตอนแรกมาได้ยังไงมาทำอะไรครับ
แต่งงานอ่ะ
มาครั้งแรก
เป็นปริญญาเอกเกี่ยวกับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ คุณพลอยคุณ
อ่าอาหารอ่าโภชนาการอาหารสัตว์น้ำ
อ่านเลยพี่
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
นะ เราไปทำงานที่นี่เพราะว่ามีโรงงานผลิตอาหารปลาโรงงานโรงงานผลิตอาหารกุ้ง
ขอบคุณค่ะที่ชมว่าพี่น่ารัก ขอบคุณทุกคนนะคะ
อ๋อ
เป็นแถว
นี่ช่วยน้องนางนะเนี่ยน้องนางให้ช่วย
มาจากมหาชัยจะมีสี่ห้าโรงงาน
<laughs> ช่วยอ่านเจ้านายน่ารักมากค่ะยายรองค่ะขอบคุณค่
มาโรงงานอยู่ที่นี่โภชนา
มาทำงาน
ะ
ครบ
ที่โรงงานแถวนี้
ใช่เป็นผู้ออกสูตรอาหารปลาอาหารกุ้ง
อ๋อครับ
เป็นคนทำสูตรอาหารกุ้งอาหารปลา
โรงงานไทยรักแล้วเนาะ
อ่า
โรงงานไทยรักใช่ เลยมาอยู่ที่นี่ถาวร พี่ก็ชอบด้วยแล้วเลยบอกไม่ขี้เกียจย้ายอ่ะเหนื่อย แต่ก่อนไปอยู่สงขลาก็เหนื่อยแล้วเนาะ
เราโรงงานใหญ่ไปเข้าย้อยเพชรบุรี
ครับ
แต่เราซื้อบ้านที่แล้วนะ
วันนี้เขาจบปริญญาเอก
ไม่ต้องไปไหน
อืม
จากสหรัฐอเมริกา เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านทำสูตรอาหารสัตว์น้ำ แล้วบางทีเขาต้องเดินทางไปพูดต่างประเทศไงบางทีก็ไปช่วยที่ต่างประเทศ อ่านนางอ่านต่อพูดไทยชัดมาก
อ่านเลยเจ้าหน่อย อ่านเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
ถ้าเกิด อ่าถ้าเกิดช่องพี่ทอม
มือใหม่มือใหม่
ใหญ่แล้วเจ้าก็
มือใหม่ช่วย
เจ้าก็ได้
Is she
ช่วยน้องนาง
ช่วย
using that one too?
น้องชื่อมือใหม่ช่วยคุณจำลอง คุณคุณยายจำลอง
เออ ยายยายเขาเขาเรียกยายหมด
คุณยายจำลอง
เขาไม่เรียกน้องนางหรอกเขาไม่รู้ อืม
ค่ะ คุณยุพาขอบคุณนะคะที่ชม พี่รักเป็นคนดี มีน้ำใจมากขอให้พี่รู้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะเช่นกันค่ะคุณสุมารี
เขาบอกให้พี่นะเล่าประวัติยายอะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ เขาบอกให้พี่เล่าประวัติยาย
โชคโชนมากน้องนางเราอ่ะ เก่งแล้วก็โชคโชน แล้วเป็นเป็นคนที่น่าสงสารนะแล้วเป็นคนซื่อ ซื่อ
เออทางนี้ไหมทางแจ่ม
ใช่เขาเป็นคนซื่อ
ซื่อ
He's got that one running too.
คุณทอมชอบต่างประเทศหรือประเทศไทยคะชอบประเทศไทยค่ะเนี่ยถึงไม่ยอมกลับเลย
ถ้าไม่ผิดเนี่ยเถียงเลยนะถ้า ถ้าไม่ผิดเนี่ย
อ่า
แล้วงานของเขาก็อยู่ทางไทยเยอะมากกว่าทางโซนเอเชียค่ะ ชอบเล่าเรื่องยายรองค่ะสนุก
<laughs>
รักจะดีไม่ถือตัวเหมือนเจ้านายหนูเลยค่ะเออค่ะ นางก็น่ารักแล้วก็ทุกคนก็เหมือนพี่น้องกันน่ะเนาะไม่ใช่คนอื่น รักกันเหมือนพี่น้อง
อยู่กลับไปอยู่เอ่อที่กกอกก็ไม่เคยลืม
ไม่ถือตัวเหมือนเจ้านายหนูเลยค่ ยายลองเป็นคนจริงจริงใจมากค่ะ
อ่าพี่รัก หัดเลย
ใช่ค่ะเขาเป็นคนซื่อและจริงใจ
ผมไปหาลูกค้า
เป็นคนตรงยายลอง
เลี้ยงปลา
ครับ
เออ
สมมติว่าเป็นในกระชังหรือ
ยายลองเป็นคนจริงใจคุณรักกับคุณทอม
สมมติว่าเชียงรายเลี้ยงปลานิลในบ่อ
ครับ
เราจะไปอุบลราชธานีเลี้ยงปลานิลในกระชังในแม่น้ำ
ขอบคุณค่ะ คุณทอมอยู่รัฐไหน
อืม
มาจากทางติดกับ阿拉สก้าทาง
แต่ทุกจังหวัด มีเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งผมเคยไปแต่เมื่อเป็น
ยูคอนนะคะ แล้วก็มามาโตที่วิกตอเรียติดกับ
แม่ฮ่องสอน
อืม
แวนคูเวอร์
ก็ไป
ไม่ไม่มีไม่มีใครเลี้ยงปลาเราจะเป็นเพชรบูรณ์ไม่มี
ยายลองพูดถึงเจ้านายเก่า
ไม่เคยไป
อ๋อปลาน้ำจืดแถวเชียงรายก็เลี้ยงเยอะนะครับปลานิล
บางทีก็อ่านไม่ทันนะนาง
อ่าน
บางที
ใช่
ทัน
ขึ้นแล้วอ่านไม่ทันอ่ะ
อำ อำเภออำเภอพาน
ฮะ
อำเภอพาน
ตอนใช่ใช่ใช่เคยเป็นลูกค้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของผม
บางทีก็ขึ้นแล้วเราอ่านไม่ทัน
ยังไม่เคยชินอ่ะ
อำเภอพานนี่เป็นแหล่งเลี้ยงปลานิลที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ
ใช่บางทีขึ้นหลายคนแล้วอ่านไม่ทันนะคะต้องขอโทษทีบางทีอ่านไม่ทัน
ครับ ใช่ช่วงแรกนะเคยใช้อาหารของผมร้อยเปอร์เซ็นต์
ยายจำลองจำลองขายอะไรคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นมีผู้จำหน่าย
ยายจำลองขายอะไรยายลองพูดถึงเจ้านายเก่าว่าดีดีค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ
แต่ที่หลังนั้นมีนักการเมืองมาร่วมและแยกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นและแยกเป็น
ยายพูดถึงพี่รักบ่อยมากว่าว่าใจดีจ้ะค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อจากบริษัทหลากหลาย แต่ช่วงแรกนะ ซื้อซื้อซื้ออาหารจากจากผมคนเดียว
ลมเย็นดีนะนางเนาะ
อืม
เออ
พี่ก็พี่ก็หัดอ่านเพื่อ
ใช่ค่ะยายลองพูดถึงคุณรักกับคุณทอมตลอดยายลองพูดถึงพี่รักบ่อยมากๆค่ะว่าใจดีจ้ะ
เออ
เราเคยเคยขายอาหารปลา
นางโฆษณาพี่ใหญ่เลยนะ
อืม
ในประเทศลาวด้วย
อืม
เป็นอันดับหนึ่ง
โตไปหลายประเทศเลย
โอ้ไปเยอะไปเยอะตั้งแต่ทำงานตอนตอนที่ทำด็อกเตอร์เขาก็ต้องไปทำเยอะ
ก็เป็นด็อกเตอร์วิจัยหัวอาหารเนาะก็ต้องไปเนาะ
ตอนอยู่ต่างประเทศก็ต้องไปเยอะ
ไปหาไปอันนี้น่ะ
ไปเยอะแล้วพอมาอยู่เมืองไทยก็ยังไปบางทีก็ไปดูงานดูอะไรเงี้ยต่าง
ยังยังจำได้เลยไปที่เอ่อไทยรักน่ะไปบริษัทน่ะปลาปลา ปลาดุกเนาะ ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
ทำ
ปลาดุกปลานิล
เออเออเขาเลี้ยงปลาดุกไว้ทดลองว่าอาหาร
เออที่ตอนนั้นน่ะโอ้โห
จะโตแค่ไหนแล้วก็มาแล้วเขาก็เอามาให้พวกเรากินกันเนาะ
เยอะ อืมโอ้ยยังจำเลยยายอะ
ตัวเริ่มเทิม เลี้ยงไปทดลองไปไงปลากระพงก็เลี้ยงเลี้ยงแล้วให้อาหารไปเราก็ดูว่ามันโตแค่ไหนอะไรเงี้ยระยะการ
ปลาปลาดุกจะเป็นร้อยเอ็ด
ให้อาหาร
อืม
อ่า อ่าร้อยเอ็ดอ่าอ่า
ร้อยเอ็ด
อ่าสุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์มีฟาร์มปลาเยอะ
นาน
สุรินทร์
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็มี
อืม
อ่า
ก็ไปหลายจังหวัดแล้วเนาะ
มหาสารคาม เคยไป
อืม
ทุกจังหวัด
อันนี้เห็นหมดเลยสามคน
ที่ที่อีสาน
สกลนครเนี่ยมีไหม
สกลนคร เราเคยแพนสกลนคร เพราะว่าเราจะไปหาลูกค้าที่ฝั่งลาว
แล้วก็ ออกฝั่งลาว
อ๋อ
เคยมี ผู้จำหน่ายที่นครพนม
เราพูดถึงกระเป๋าเงินล้านของเรายาย
อืม
มีงอนคนรักนานเป็นเดือน <laughs> กระเป๋าอะไรอะ กระเป๋าเงินล้านอะไรอะนางพี่จำไม่ได้แล้ว น่ะ
โอ้ยตั้งนานแล้ว
เงินล้านอะไรกระเป๋าเงินล้าน
ที่พาไปที่พาไปอันฝากธนาคารนานแล้ว
เงินแล้วงอน แล้วงอนงอนอะไรไม่เข้าใจ
ยายนี่แหละกลัวกลัวเงินพี่รักหาย
อ๋อ โอ้ย
แล้วก็ขึ้นไปอะไรรถไปขึ้นรถอะไรตุ้มหูพี่หล่นหายอะจำได้ป่ะอะ
เออใช่เสียดายใช่
เป็นดอกดอกอะ
สวยด้วยใช่ใช่หายไปดอกนั่งตุ๊กตุ๊กตอนนั้นตอนนั้นเล็กๆลูกเล็กๆนะนั่งตุ๊กตุ๊กกลับ
หายยัง เออนั่นแหละ
หาไม่เจอเหลือหัวเดียวหัวดอกเดียวก็เอาไปทำเป็นหัวแหวนไปหัวเบ้อเร่อเลยเนาะ
โอ้โห
หนักนะนั่นน่ะพี่หายไปหนักนะ
แต่ตอนนั้นนะตอนที่พี่ทอมทำทำอยู่ที่บริษัทอ่าไทยรักนะอ้วนนะ
สวยด้วย
อ้วนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
เขาผอมลงเขาผอมผอมลงอันนี้เขาลดความอ้วนเพื่อสุขภาพอายุเยอะแล้วอ้วนก็ไม่ดี
เมื่อก่อนนะอ้วนมาก อืมในนี่ อ๋อ
พี่ก็เหมือนกันแหละเดี๋ยวต้องก็ต้องไปออกกำลังกายหน่อย
อ้วนไหม เมื่อก่อนอ้วนนะนะ
เราห่วงมากที่สุด
ยายให้ยาย
อืม
เขาเริ่ม
พูดภาษาฝรั่งค่ะ
เริ่มปวด
ปวด กลับมาขึ้นรอบันไดอ่ะ
ยายจำลองพูดภาษาฝรั่งหน่อย
พูดภาษาฝรั่ง
เอฟ ซีบอกว่ายายจำลองพูดภาษาฝรั่งหน่อยสิ
ไม่เคยเป็น มีแต่ว่า yes yes
yes no okay
yes no โอเคนะ
เขาเรียกมาดามจำลองนะมาดามจำลอง
เดี๋ยวเรียกมาดามจำลองแล้ว ให้ยายพูดภาษาฝรั่งอ่ะเร็วพูดภาษาฝรั่งหน่อย
<laughs>
ยายพูดภาษาฝรั่งค่ะ
มาดามเป็นภาษาฝรั่งเศส
เขาบอกให้พูดภาษาฝรั่งเร็วเร็วเร็วพูดหน่อยสิ
พูดไม่ได้พูดไม่เป็น
พูดหน่อยเร็ว
ก็พูดได้แค่ เอ่อ thank you
Good morning ค่ะ Good morning ค่ะเออ Good morning ค่ะ
good morning ตอนเช้า
Good morning เร็วนางเร็ว Good morning ค่ะโอเคพูดแล้วนะคะ
good morning ค่ะ เขารู้จักไหมว่านางอะถามไหม
ค่ะ
รู้จักคนชื่อนางไหม
รู้จักคนชื่อนางหรือเปล่าคะเขาถามน่าจะไม่รู้เรารู้แต่ยายจำลอง
ไม่รู้จักอะ <laughs> ไม่รู้จัก
เขาบอกให้ยายเมื่อกี้เขาเขียนว่าให้ยายพูดภาษาฝรั่งหน่อยนายยายเดินไปอย่างนั้นเลย
อ่า
ส่งยายให้
อืม ช่องช่องหมดทุกคนเลย
ตกลงใช้กล้องไหนนะนะ
โอ้อันนี้ทำคลิป
อันนี้ถ่ายคลิปแบบ
อ๋อนั่นคลิปเลยนี่
อันนั้นไลฟ์สด
อันนี้ไลฟ์สดเลยเหรอโอ้โหนี่ออกออกสื่อใหญ่เลยนะ
ไลฟ์สดเห็นออกทั่วโลกเลยพี่
That's why you have the comments coming in because it's live.
อ๋อโอเค
เดี๋ยวดูย้อนหลังอีกเป็นหมื่นครับ
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวมาดูกันทีหลัง โอ้ ตายแล้วนี่เราจะ
And she's she's gonna she's she's recording clips.
ดังแล้วนะเนี่ยนาง
She'll put it in or add it in.
ตายแล้ว เดี๋ยวต้องเรียก ให้ ให้เกิดคนกรุงเทพกดไลค์ให้หน่อยซิเยอะคนกรุงเทพ
อ๋อใช่เออ กดไลค์ให้น้องนางบ้านนาเนี่ยเด้อ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปในกลุ่มให้กดไลค์ให้
ใช่ แหมลูกน้องมา
ยายมีเจ้านายใจดีมากที่รักใจดีและสวยมากค่ะโอ้ขอบคุณค่ะยายมีเจ้านายใจดีจังที่รักใจดีและสวยมากค่ะขอบคุณค่ะมาดามลองรอ
ตัวจริงเสียงจริง
ชอบพูด stop land อะไร
Stop land หมายความว่าอะไรพี่ทอม
เออชอบพูด stop land คืออะไรวะ
อ๋อ
<laughs> หยุดใช่ไหม
งงฉันยังงงเลย เนี่ย
Shut up หุบปากอะไรแบบนี้
อ๋อ
หยุด
stop land งง
What?
นางเขาบอกว่าน้องน้องนางอ่ะ like to say stop land she says in the
เวลาพูด
Stop. What?
stop land S T O P L A N D
<laughs> พี่ทอมงง ว่า
Stop land.
พี่ทอมบอกว่าอะไร
ฝรั่งงง พี่งงอ่านแล้วอะไรวะ stop land ดูย้อนหลังได้ค่ะที่รักกดดูได้เลยค่ะลงลง
คือหยุดไงหยุดแต่ยายเอาเพิ่มอีกอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพลอย
คือมีคนเข้ามาป่วนก็จะ shut up หุบปาก
หยุดจะตอบอะไร
อ๋อใช่
อะไรประมาณนี้
ต้องให้หยุดหยุดพูด shut up นี่ไป stop land คืออะไรวะ stop land งงมากฝรั่งยังงงเลยเนี่ยนาง
เออ Stop land เขาจะได้รู้ช่องยายไง พี่ทอมยังงงเลยว่า
ฝรั่งงงเลยเนี่ย stop land
จบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด
อย่าว่าฝรั่งเลยพี่ก็ยังงงเลยไทย
แม่นบอก
ถ้าหยุดพูดก็บอก
อะไรวะเนี่ย
stop อะไรดีอ่ะถ้าคนไทยชอบพูดแบบทับศัพท์คำไทยอ่ะนะบางคนอ่ะนะใช้ทับไปเลยอย่างเงี้ย
ขอจบแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ
หยุด stop ก็โอเคละ shut up มัน shut up เธอบอก stop